สวัสดีนักเรียนป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้มีเพื่อนๆทักไลน์ส่วนตัวมาหาครูนะคะ ทั้งเพื่อนที่ไม่ได้มาโรงเรียนวันนี้แล้วอยากให้ครูสอนเพิ่มเติมนะคะ ให้ทันกับเพื่อนที่ไปโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ได้มาโรงเรียนนะคะ ก็เปิดคลิปนี้ดูย้อนหลังได้นะลูกนะ เพราะว่า ตอนนี้เพื่อนที่ออนไซต์อยู่ที่โรงเรียนเขาก็กำลังเรียนถึงหน้า 8 นะคะ หน้า 8 ถึงหน้า 10 แล้วนะคะ เป็นหน้าปัจจุบัน หน้า 8 ถึงหน้า 10 เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบ เหมือนเมื่อวานเลยลูก การแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัว ประกอบ เนี่ยนะ อันนี้ภาพจากหนังสือเลยที่เพื่อนส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ การแยกตัวประกอบ แต่วันนี้เนี่ยเขาไม่ใช่แยกตัวประกอบ ปกติ นะคะ เขาระบุด้วยว่าให้แยกตัวประกอบโดยการ ตั้งหารนะคะ โดยการตั้งหาร เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูนะคะก็เลย มาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ให้กับเพื่อนที่ไม่มาโรงเรียนนะลูกนะ การแยกตัวประกอบโดยการตั้งหารทำอย่างไรล่ะ ทำอย่างไรล่ะ เรามาดูกัน เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โจทย์ข้อ 7 นะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างข้อ 7 ให้ดูนะคะ ข้อ 7 608 เขาให้นักเรียนแยกตัวประกอบ 608 เนี่ยโดยการตั้งหาร เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเขียนอะไรลูก วิธีทำมาให้หนูแล้วนะ หนูก็เอาโจทย์มาเลยค่ะ 608 นะคะ ขีด เครื่องหมายหารสั้นนะคะ 608 จากวันนี้ครู อะไรนะลูก บอกกับนักเรียนว่าการ หารโดยการแยกตัวประกอบเนี่ย การแยกตัวประกอบโดยการตั้งหารเนี่ยเราจะต้องนำจำนวนเฉพาะนะคะ ฟังให้ดีนะ จำนวนเฉพาะนะคะ มาหาร นะคะ มาหารจำนวนเฉพาะ อย่างเดียวไม่พอด้วย จำนวนเฉพาะตัวนั้นเนี่ยจะต้องหาร 608 ได้ลงตัวด้วย ถ้านักเรียนไม่รู้ว่าควรเอาอะไรมาหาร 608 ดีนะ ให้นักเรียนนึกว่าจำนวนเฉพาะเนี่ยมันมีจำนวนเฉพาะตัวหนึ่งที่เป็นเลขคู่ นะคะจำนวนเฉพาะตัวหนึ่งที่เป็นเลขคู่ ก็คืออะไรเอ่ย2ใช่ไหมลูก2เป็นจำนวนเฉพาะที่เป็นเลขคู่แล้ว2เนี่ยสามารถหารจำนวนคู่ทุกจำนวนได้ลงตัวอย่างที่อะไรหารจำนวนคู่ทุกจำนวนได้ลงตัวด้วยเพราะฉะนั้น608ของเราเป็นอะไรคะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะจำนวนคู่ใช่ไหมคะลงท้ายด้วย8เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้น608ของเราเป็นจำนวนคู่เมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรนะจำนวนคู่ทุกจำนวนหารด้วย2ลงตัวและ2เป็นอะไรคะจำนวนเฉพาะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสามารถใช้2ได้ไหมใช้2เอามาหาร608ได้ไหมได้นะคะเพราะว่าอย่างที่ครูบอกต้องเอาจำนวนเฉพาะมาหารแล้ว2สามารถหาร608ได้ลงตัวด้วยได้ลงไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน2คูณอะไรได้6 2 3 6ใช่ไหมลูก6ลบ6หมดไปนะต่อไป2คูณอะไรได้0 2คูณ0ใช่ไหมคะ2คูณ0ได้0ใช่ไหมลูกต่อไปเหลือ8บ้าง2คูณอะไรได้8 2 4 8เห็นไหมลงตัวไหมลูกลงตัวใช่ไหมคะเห็นไหมคะ2หาร608ได้เท่าไหร่304ลงตัว2เป็นจำนวนเฉพาะไหมเป็นใช่ไหมใช้ได้หารลงตัวไหมลงเพราะฉะนั้นใช้2ได้แต่เรามาดู304เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมลูกเพราะว่า304ยังเป็นจำนวนคู่อยู่แสดงว่าจำนวนคู่ยังหารด้วยอะไรลงตัวที่ครูบอกยังหารด้วย2ลงตัวใช่ไหมคะยังหารด้วย2ลงตัวเพราะฉะนั้นเราก็หาร2อีก2คูณอะไรใกล้3สุดแต่ไม่เกิน3 2 1 2ใช่ไหมคะ2 2 1 2เอา2ไว้ในใจนะ3ลบ2ที่อยู่ในใจเหลือเท่าไหร่คะเหลือเท่าไหร่เหลือ1ครูใส่เลขเล็กๆไว้ตรงนี้นะเหลือ1 1ของเราไปรวมกับ0ที่อยู่ข้างหลังได้10ได้10นะรวมไม่ใช่หมายถึงเอา1มาบวกกับ0นะเพราะว่า1กับ0ทำไมอยู่คนละหลักนะคะเพราะฉะนั้นเอามารวมกันแล้วได้เท่าไหร่คะได้10 2อะไร 2อะไรได้10เอ่ย2คูณอะไรได้10 2 5 10ใช่ไหมคะ10ลบ10หมดไปต่อไปเหลืออะไรบ้างตัวสุดท้ายเหลือ4 2คูณอะไรได้4 2 2 4เห็นไหมลงตัวไหม ลงตัวไหมลูก ได้152ลงตัว2เป็นจำนวนเฉพาะไหมเป็นเพราะฉะนั้นเข้าเขาแต่152ของเรา ยังเป็นเลขคู่อยู่ใช่ไหมลูกยังเป็นเลขคู่อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องทำไม หารต่อไปอีก หารต่อไปอีก เลขคู่ทุกจำนวนหารด้วยอะไรลงตัวนะเมื่อกี้ครูนุ่นบอกหารด้วย2ลงตัวใช่ไหมคะหาร2เลยค่ะเวลาเราหารนะนักเรียนอันนี้เวลาเราหารจะแตกต่างจากการคูณหารเราต้องหารตั้งแต่หลักข้างหน้าไปเรื่อยๆแต่ถ้าคูณเนี่ยเราคูณหลักหน่วยคูณหลักหน่วยก่อนแต่หารเนี่ยหารจากข้างหน้าไปนะ2คูณอะไรได้1มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะใส่0 2คูณอะไร ได้1ไม่มีใส่0 1ไปรวมกับ5ใช่ไหม1ไปรวมกับ5ข้างหลังไม่ใช่รวมได้6นะเพราะมันอยู่คนละหลักใช่ไหมลูก1ไปรวมกับ5เป็น10 5 2อะไรใกล้15สุดคูณอะไรแล้วใกล้15สุดแต่ไม่เกิน15 2 7 10 4 10 2 7 14นะ15ลบกับ14เหลือเท่าไหร่คะ15ลบกับ14เหลือ1ครูใส่เล็กๆไปตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น1เอาไปรวมกับ2ที่อยู่ข้างหลังเป็นเท่าไหร่ลูก12ใช่ไหมคะ12 2อะไรได้12 2 6 12หยุดได้ยังเนี่ยหยุดได้ยัง76ยังเพราะอะไรเพราะ76ของเราทำไม ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อผลลัพธ์ของเราเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเท่านั้นนะผลหารของเราเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเท่านั้นแต่76ของเรายังไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะอะไรเพราะ76ยังเป็นเลขคู่อยู่เลขคู่ยังหารได้อะไรลงตัวอยู่ หารด้วย2ลงตัวหารต่อไปค่ะ2คูณอะไรได้0 2คูณ0ได้0 2คูณอะไรใกล้7สุดแต่ไม่เกิน7 2คูณ3ได้6 7ลบ6เหลือเศษ7ลบ6เหลือ1ใช่ไหมคะ1ไปรวมกับตัวหลังเป็น16 2คูณอะไรได้16 2 8 16โอ้โหดูท่าเราจะยาว38ยังเป็นเลขคู่อยู่ ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะ 38เป็นเลขคู่ เลขคู่ทุกจำนวนหารด้วยจำนวนเฉพาะก็คือ2ลงตัวหา2ต่อไปค่ะ2คูณอะไรได้0 2 0 0 2คูณอะไรใกล้3สุด2 1 2 3ลบ2เหลือ1 2คูณอะไรได้18 2 9 18เหลือผลลัพธ์เป็น19 19เป็นเลขคี่ เลขคี่แล้ว19เนี่ยนอกจากเป็นเลขคี่แล้วยังไม่มีจำนวนเฉพาะตัวไหนที่หาร19ได้อีกแล้วใช่ไหมลูก เพราะว่า19อะไรเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเพราะฉะนั้นที่ครูบอกเราจะหยุดหารก็ต่อเมื่อทุกจำนวนของเรานี่ทุกจำนวนของเราตืบ2เป็นจำนวนเฉพาะยัง2เป็นจำนวนเฉพาะยางตัวแรกเป็น ใช่ไหมคะ เป็น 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 ทุกจำนวนเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเพราะฉะนั้นตอบได้ยัง ตอบได้แล้วนะคะดังนั้น608เท่ากับแยกตัวประกอบมาตัวที่อยู่ข้างหน้าที่เป็นจำนวนเฉพาะของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง มี2กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 2 5ตัวนะ2คูณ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 2 1 2 3 4 5 5ครบแล้วคูณอะไรตัวที่อยู่ข้างล่าง ตัวที่อยู่ข้างล่างของเราคืออะไร19เอาจำนวนเฉพาะทั้งหมดลงมาด้วยนะ19ได้เท่ากับ2กี่ตัว1 2 3 4 5 2คูณกัน5ตัวก็เท่ากับ2ยกกำลัง5คูณ19ได้ยังคะตอบได้แล้ว2ยกกำลัง5คูณ19นักเรียนลองตรวจคำตอบดูนะว่าได้ผลลัพธ์เท่ากับ608ไหมทุกจำนวนเป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมคะแล้วทุกจำนวนคูณกันได้608แล้วเนี่ยแสดงว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะตอบได้เลยนะคะนี่คือตัวอย่างข้อ7ไม่ยากนะคะลองทำกันดูนะเด็กๆใครสงสัยตรงไหนก็ลองถามครูดูนะลูกนะคะเดี๋ยวครูลองยกตัวอย่างข้อ7ให้นักเรียนลองทำก่อนนะคะส่วนถ้ายังงงยังไงก็ทักหาครูได้นะคะลูกบ๊ายบายค่ะ